พิเศษผู้สาวที่ใส่เสื้อสีขาววันนี้นะ เขาบอกว่าเป็นสาวบริสุทธิ์นะคะ บริสุทธิ์เหรอบริสุทธิ์แล้วนะเนี่ยโอ้เรียนมาแล้ว เสื้อสีชมพูเขาบอกว่าสีเดียวกันทุกคน
ยางลั่นยางลั่น สายเหนือบครับ
ผลงานเพลงนี้ค่ะขวัญใจหลวงพี่ ขวัญใจพี่หลวง
ทีมงานเสียธาราส่งเข้าประกวดครับผม คราวนี้จากอู่สอสมบัติครับ สวยมากครับ อันนี้จากทีมงานไหนนอนี่ เด็กอะ ร้านมีทรัพย์พืชผลบ้านตาอุด ส่งเข้าประกวดครับ ร้านมีทรัพย์พืชผลครับบ้านตาอุด เดก้า สุดหล่อครับ ทีมงานนี้มีแต่รถหล่อๆเลยครับ หนุ่มน้อย นี่มันรถดำหรือรถไฟ หนุ่มน้อยวัยรุ่นเมืองโขขันครับ โอ้หม้อใหญ่หม้อใหญ่ ปาด วัยรุ่น 3G โอ้รถเครื่องเสียง อีสานใต้น้ำแต่งครับ เลก้าคลีนคลีนครับ โอ้ NPR โอ้ยางรอครับคันนี้ ทีมงาน พระพลาทองครับ เลก้าจากโออีสานใต้น้ำแต่งครับ เขียวมรกตแม่นบอก สีเขียวนั่นแหละ โอ้ยางหล่อครับคันนี้ สีสวยครับ นี่ครับคันนี้ น่าจะเป็นแต่ก่อนนี้เป็นหัว KM หรือเปล่านี่แหละไม่แน่ใจเปลี่ยนหัวมาครับ ฮีโน่หน้า FC ซูเปอร์เสียครับ โอ้หมอใหญ่ครับหมอใหญ่ เมกา สีเหลือบสีเอฟเฟกครับ โอ้โหท่อวน ของแท้ เบิ้ลเนี่ย ทีมงาน Khunhan ดัมซิ่งครับ ปิดท้ายด้วย Khunhan ดัมซิ่งครับ ทีมโดยเสียพี่เป้งครับ เหลืออีกหลายคันครับ Khunhan ดัมซิ่งส่งเข้าประกวดครับ ปิดท้ายครับปิดท้าย